ทุกคนทุกคนย่างเนยร้อนๆจ้าเห็นไหมฮะมันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเนยเนี่ยเป็นเนยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคุณภาพทางโภชนาการมากๆเลยจะไม่ว่าจะเป็นชีสหรือ butter นะฮะทุกคนนี่ฮะถ้าเป็น butter นี่เป็นเนยเหลวชีสที่เป็นเนยแข็งนะฮะทุกคนเห็นไหมกรุ่นๆเลยปกติเรายังไม่กินพวกย่างมากมายแต่ว่าย่างเนยต้องยกให้ฮะเพราะน้ำจิ้มเขาอร่อยทุกห้าน้ำจิ้มเลยทุกคนจ๋านะฮะอันนี้ยำเรากินยำเพราะอะไรรู้ไหมจะต้องกินเนี่ยฮะมะเขือเทศลงไปก่อนกระเพาะจะได้ย่อยสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เป็นผลไม้ก่อนอืมผักผลไม้ก่อนนะทุกคนอืมอร่อยมากอ่ะป้อนอืมน้ำจิ้มเขาห้าน้ำจิ้มฮะตรงนี้เขาเรียกว่าสายสองทุกคนก่อนถึงโลตัสอะไรของเขานี่แหละประมาณนี้เลยย่างเนยลพบุรีดังมากอย่างที่บอกเลยเคยกินย่างเนยที่ลำปางก็เลิศสาบานได้ที่ทุ่งสงก็เลิศสาบานได้ไม่ได้อวยนะฮะฉะนั้นที่ไหนที่เราประทับใจเราจะบอกต่อฮะถ้าไม่ประทับใจเราจะไม่บอกต่อบอกตรงๆเราเคยร้านที่ไม่ไปเข้าร้านไม่ประทับใจก็มีนะแล้วก็เดินออกจากร้านเลยฮะเพราะบริการไม่ดีฮะเพราะหยิ่งยโสถือว่าเป็นร้านดังร้านใหญ่แต่ร้านใหญ่ดังอย่างย่างเนยนี่พนักงานเขาน่ารักจริงๆฮะเขาบริการดียิ้มแย้มจริงใจนะฮะทุกคนนี่ฮะคนเยอะอยู่นะทุกคนเนี่ยฮะข้าวผัดที่นี่ก็อร่อยทุกคนนะฮะอร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากทุกคนดูสิหน้าตานะฮะรสไหมรสมากยำก็อร่อยแซ่บฮะอุ้ยฝนจะตกอ่ะทุกคนคนเริ่มออกแล้วเหรอฮะย่างเนยลพบุรีฮะทุกคนที่นี่เปลี่ยนกระทะได้นะฮะทุกคนแตงโมน่าทานมากคุณภาพมากหวานฮะแตงโมสมัยนี้หาหวานหวานยากนะฮะทุกคนนะฮะเริ่มอิ่มแล้วฮะกินน้อยแต่ว่า <clears throat> กินเผื่อทุกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้ฮะทุกคนคนเลิกกลับบ้านแล้วเหมือนกันเพราะว่าต่างจังหวัดอ่ะเขาจะมืดไวไงทุกคนนะฮะก็จะมากินแต่หัวค่ำแล้วก็มืดไวบางคนก็อาจจะมารอบดึกอีกทีหนึ่งเขาจะปิดที่นี่ปิดถึงสี่ทุ่มนะฮะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นเหลือไม่ปรับอุ้ยเหลือไม่ปรับด้วยนะทุกคนที่นี่เลิศมากแล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วยทุกคนจ๋าจริงๆอยากจะเข้าไปสัมภาษณ์นี่ฮะบรรยากาศกันเองมากๆเลยทุกคนเนี่ยฝนลงเม็ดทุกคนย่างเนยคุณภาพจริงค่ะทุกคนจ๋าอันนี้เรากินไม่หมดแน่นอนเอามาถ่ายรูปนะฮะทุกคนโชว์ความสวยอลังการฮะแต่ทีนี้กินไม่หมดไม่ปรับนะฮะทุกคนใจดีมากเลิศมากน้ำจิ้มดูสิอันนี้น้ำจิ้ม <clears throat> สุกี้พริกไทยดำซีฟู้ดอันนี้ทะเลใช่ไหมอ๋อน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มอะไรนะเขาเรียกอันนี้ซีฟู้ดอันนี้อะไรอ่ะน้ำจิ้มหมูกระทะอันนี้แจ่วฮะน้ำจิ้มแจ่วทุกคน นี่ฮะทุกคนฝนตกนะฮะคนหนีกลับบ้านเอาใส่ซะหน่อยละกันฮะทุกคน อันนี้เนยแข็งนะฮะเป็นชีสแต่ถ้าข้างนอกข้างในข้างในนู้นก็จะเป็นเนย butter เป็นเนยเหลวอย่างที่บอกนะฮะเรามีทั้งชีสและ butter ฮะ เนยคุณภาพมากค่ะย่างเนยขอบอกไม่ได้อวยนะฮะอร่อยจริงเดี๋ยวจะหาว่าจ้างมาไม่ได้จ้างมาอวยมาเชียร์นะฮะแต่เรามากินในฐานะนักท่องเที่ยวเจอที่ไหนอร่อยเราก็บอกต่อนะฮะทุกคน ว้ายฟ้าแลบฟ้าร้องทุกคนจ๋า นี่ฮะอย่างนี้เลยฮะ เพราะว่าอะไรน้ำจิ้มแบบว่าตักมาไม่ให้เยอะนะฮะเพราะว่าจะได้ไม่เปลืองทั้งทุกคนเวลามากินย่างเนยนะฮะหรือบางเนี้ยประมาณเนี้ยเราจะตักเยอะฮะนี่ที่นี่ไหนๆเขาก็ไม่ปรับแล้วเราต้องกินอย่างมีคุณภาพมีสติไม่ใช่แบบโอ้ย นะฮะตักมาซะเยอะมากแล้วกินไม่หมดมันจะเปลืองฮะมันก็ทิ้งไงฮะทุกคนจ๋า ฉะนั้นเราต้องกินอย่างมีคุณภาพสุขภาพแล้วก็มีความเกรงใจด้วยเพราะในเมื่อเขาให้สิทธิ์เราแบบไม่ปรับเหลือนะฮะบางร้านเขาปรับอุ้ยตายแล้วฟ้าแลบทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราปิดมือถือก่อนนะฮะ ทุกคน อันนี้มาถ่ายโชว์เฉยๆเขาไม่กินเนื้อแต่ว่าใครกินเนื้อก็ กินได้เลยค่ะไม่อั้นนะฮะนี่เมมาชุดใหม่ค่ะทุกคนจ๋าอ่ะชุดใหม่หรือชุดเก่าค่ะทุกคนนี่แตงโมน่าทานมาก น้ำก็ไม่อั้นนะฮะน้ำดื่มมีทั้งพันช์มีทั้งเอ่อชามะนงมะนาวเครื่องน้ำอัดลมน้ำเปล่าค่ะทุกคน เลิศมากรักที่นี่มากค่ะทุกคนอร่อยน้ำจิ้มอร่อยจริงนะทุกคนจ๋าอ่ะเดี๋ยวตักให้กินตักอันนี้ให้กินหน่อยมันอร่อยจนตักไม่ถูกเลยค่ะทุกคน อ่ะอันนี้ทอดไข่ดาวเลยค่ะทุกคนบางกินบางคนก็ทำแบบเป็นหมูกระทะก็มีนะเป็นแบบชาบูน้ำเป็นหม้อน้ำก็มีค่ะแต่นี้เป็นเตาย่างเนยค่ะทุกคน อืมอร่อยมาก ทุกคน อร่อยคุณภาพมากทุกน้ำจิ้มเลยอ่ะ อืมขนาดอิ่มแล้วนะเนี่ยอิ่มเป็นคนกินน้อยแต่ว่า กระเพาะเล็กแต่เวลากินแล้วรู้สึกมันอร่อยตลอดสำหรับที่นี่นะรู้สึกไม่เลี่ยนเลย อืม อร่อยมาก ฝนตกจ้าทุกคน นี่ฮะ น้องๆก็น่ารักมากก็เป็นห่วง ว่าฝนจะสาดไหมเราบอกไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวจะออกกลับไปแล้วจ้า ฝากไว้สำหรับ อี พี นี้ด้วยนะทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมากจริงๆสุดยอดของการเป็นกินหมูกระทะแล้วก็ย่างเนยทุกคน นะครับสุดๆเลยฮะ